Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ File Not Found Podcast ครับ Podcast ที่นำเรื่องราวแปลกประหลาดจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาสะกิดต่อมอยากรู้ของคุณ วันนี้คุณอยู่กับผมแฮมทัชพลครับ เราเดินทางมาถึง episode ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ก็ถ้านับแล้ว สิบห้า อาทิตย์นี้ก็จะลอกเข้าไปเกือบจะ สี่ เดือนแล้วนะครับ ก็นานทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เจอกันเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปฟังได้อีก สิบสี่ episode นะครับ ก็เชื่อว่าจะเจอตอนที่สนุกแล้วก็ถูกใจหลายๆตอนเลยนะครับ ก็ นะใครชอบเรื่องแปลกเนี่ยก็น่าจะชอบ File Not Found นะครับ มาถึงตอนที่ สิบห้า ครับ ก็จะขอฉีกแนวไปพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสงครามครับเข้าใจว่าสงครามเนี่ยพอพูดถึงแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แต่ว่าเมื่อตอนต้นปีเนี่ยจริงๆเราก็เสียวๆเหมือนกันเนาะว่าจะมีสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่าเมื่อแบบสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเขาเริ่มเขม่นกันใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ทันที่จะก่อสงครามอะไรกันนะครับก็มีเรื่องของโควิด สิบเก้า มาคั่นไว้ซะก่อนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจริงๆมองเป็นสงครามได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นสงครามระหว่างเชื้อโรคนะครับกับมนุษย์นะครับยังไงก็ต้องให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ช่วยกันร่วมมือครับในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้ก็ไม่แน่ใจว่า episode ที่สิบห้าตอนที่ออกอากาศไปเนี่ย สถานการณ์จะเป็นยังไงแต่กับผมก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นกว่าตอนที่ผมอัดตอนนี้เนาะสำหรับสงครามที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็จะเป็นสงครามครั้งหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสงครามที่สั้นที่สุดในโลกครับ สั้นที่สุดก็คือระยะเวลานี่มันเกิดขึ้นช่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับสงครามที่ว่านี้ก็คือเป็นสงครามระหว่างอังกฤษกับแซนซิบาร์นะครับหรือว่ามีชื่อภาษาอังกฤษว่า Anglo-Zanzibar War นะครับเราอาจจะไม่คุ้นกับชื่อของแซนซิบาร์สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าที่ไปที่มานิดเดียวนะครับแซนซิบาร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศบนเกาะเกาะหนึ่งครับในมหาสมุทรอินเดียปัจจุบันก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศแทนซาเนียนะครับเดิมทีเกาะเนี่ยก็อยู่ภายใต้การตกปกครองของสุลต่านแห่งโอมานนะครับแต่ว่าในปีคศหนึ่งแปดห้าแปดครับสุลต่านฮาจิตบินเซตนะครับก็ประกาศอิสรภาพจากโอมานครับซึ่งการการกระทำครั้งนั้นนะครับอังกฤษก็ได้ทำการรับรองด้วยนะครับแล้วก็แบ่งแยกรัฐสุลต่านออกจากโอมานอย่างสิ้นเชิงนะครับ ต่อมาสุลต่านนะครับก็ส่งแต่งตั้งเมืองหลวงขึ้นมานะครับมีการสร้างทำเนียบนะครับบนพื้นที่ของแซนซิบาร์นะครับแล้วก็มีการสร้างกลุ่มอาคารสร้างปราสาทราชวังติดทะเลเรียกว่าสร้างยิ่งใหญ่อลังการในสมัยนั้นนี่ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับสำหรับ ราชวังของสุลต่านในแซนซิบาร์นะครับโดยอาคารแล้วก็พระราชวังเนี่ยส่วนมากก็จะสร้างขึ้นมาจากไม้ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการป้องกันอะไรก็เน้นความสวยงามเป็นหลักนะครับถ้าพูดถึงอังกฤษแล้วเนี่ยจริงๆแล้วทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีมาช้านานนะครับแล้วก็อังกฤษเองก็ให้เกียรติแล้วก็ยอมรับในอธิปไตยแล้วก็รัฐสุลต่านด้วย อย่างไรก็ตามครับเยอรมนีก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่สนใจในแอฟริกาตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับโดยทั้งเยอรมันแล้วก็อังกฤษเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาแข่งขันแล้วก็ควบคุมสิทธิการค้าแล้วก็ดินแดนนะครับอยู่ตลอดนะครับในปลายคริสตศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยครับโดยสุลต่านคาลิฟนะครับคือท่านคงเป็นพระองค์ที่พระราชทานสิทธิ์ในดินแดนเคนยาแก่อังกฤษนะครับแล้วก็พระราชทานสิทธิ์ในดินแดนเทนเกนยิกาแห่งให้กับเยอรมันก็เหมือนกับมีการแบ่งแยกดินแดนนะครับก็อันนึงให้อังกฤษและกันอีกส่วนนึงก็ให้เยอรมันนะครับแล้วก็มีการประกาศเลิกทาสต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วชนชั้นปกครองในอาหรับเองนะครับเขาก็ไม่ได้ชอบใจนักหรอกที่จะมีสองประเทศนี้เข้ามายุ่มย่ามการค้าของเขาโดยเฉพาะเยอรมันครับซึ่งเยอรมันเองเนี่ยโดยพื้นฐานเขาก็ไม่ได้เคารพรัฐสุลต่านเลยสักเท่าไหร่นะครับทำให้จริงๆแล้วมีการเขาเรียกว่าก่อความไม่สงบนะครับระหว่างชาวบ้านกับชาวเยอรมันอยู่เล็กน้อยมีการปะทะกันด้วยอาวุธเกี่ยวกับทหารเยอรมันเนี่ยครับแล้วก็ประชาชนท้องถิ่นก็จะมีการต่อสู้กันอยู่เรื่อยๆนะครับต่อมาสุลต่านคนเดิมที่ชื่อสุลต่านคาดิฟก็สวรรคตลงในปีหนึ่งแปดเก้าศูนย์ครับก็มีท่านอารีบินชัยนะครับขึ้นมาสืบราชวัง รัฐสุลต่านกันต่อนะครับ ก็สำหรับสุลต่านอาลีนะครับก็ส่งเข้ามาแล้วก็เกี่ยวกับมีการออกกฎเกี่ยวกับการห้ามค้าทาส ต่างๆนะครับแล้วก็มีการประกาศให้เซนซิบาเนี่ยเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษนะครับแล้วก็แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีชาวอังกฤษนะครับให้มานำคณะรัฐมนตรีในพระองค์ด้วยนะครับ ปีที่สุลต่านอาลีสวรรคตนะครับก็จะมีการลงนามสนธิสัญญาระหว่างอังกฤษและเยอรมันนะครับโดยสนธิสัญญานี้ก็เป็นการบอกอาณาเขตแอฟริกาตะวันออกโดยยกสิทธิ์ของเยอรมนีในแซนซิบาเนี่ยให้กับอังกฤษทั้งหมดนะครับทำให้ตอนนั้นรัฐบาลอังกฤษก็เรียกว่ามีอิทธิพลมากในแซนซิบานะครับ โมฮัมเหม็ดบินทูไวนะครับเป็นสุลต่านที่สืบต่อจากสุลต่านอาลีอีกทีหนึ่งในปีหนึ่งแปดเก้าสามนะครับซึ่งสุลต่านอาเหม็ดคนใหม่เนี่ยครับก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับอังกฤษไว้เป็นอย่างดีนะครับเรื่องราวมันเริ่มตรงนี้ครับ ก็คือท่านสุลต่านอาเหม็ดเนี่ยครับที่ที่คนล่าสุดเนี่ยอยู่ๆก็สวรรคตครับอย่างกระทันหันเลยนะครับในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาปีหนึ่งแปดเก้าหกครับตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีซึ่งการสวรรคตนั้นยังหาคำตอบไม่ได้ครับว่าสวรรคตเพราะอะไรนะครับแต่ว่ามีข้อสันนิษฐานว่าพระองค์เนี่ยถูกวางยาพิษครับโดยหลานชายของพระองค์เองก็คือคาลิดบินบากาชนะครับวัยยี่สิบเก้าพรรษานะครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่สุลต่านคาลิดเนี่ยครับเอ่อได้ เอ่อก็คือหลังจากเหตุการณ์ที่สุลต่านฮาเมดนะครับคนเดิมเนี่ยได้สวรรคตไปเนี่ยสุลต่าน คาลิดเนี่ยครับคนที่ถูกต้องสงสัยว่าวางยาเนี่ยอยู่ๆก็ขึ้นไปบรรทับประทับในพระราชวังเลยครับแล้วก็อ้างสิทธิ์ขึ้นมาเหนือ ราชบัลลังก์ทันทีนะครับโดยที่ไม่ได้มีการขออนุมัติจากอังกฤษก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการกระทำแบบนี้ถือว่าฝ่าฝืนสนธิสัญญาที่อังกฤษตกลงกับสุลต่านอาลีไว้นะครับอีกทั้งรัฐบาลอังกฤษเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้เห็นชอบ แบบท่านสุลต่านคาลิสสักเท่าไหร่นะครับจริงๆจะไปชอบอีกคนหนึ่งก็คือฮาเมดบินมูฮัมเหม็ดนะครับซึ่งคนนี้จริงๆเขาค่อนข้างที่จะสวามิภักดิ์ต่ออังกฤษมากกว่าคืออยากให้คนนี้ปกครองนะครับทางอังกฤษนะครับก็เลยส่งเซอร์บาริสเคฟนะครับซึ่งเป็นกงสุลของอังกฤษเนี่ยประจำเมืองซันซิบาร์เนี่ยกับเจ้าหน้าที่ทางการทูตของอังกฤษเนี่ยไปยังซันซิบาร์เลยครับเพื่อพยายามเจรจาอย่างสันติแล้วก็เรียกร้องให้สุลต่านคาลิดเนี่ยทรงดำริเออแบบทรงคิดให้รอบคอบอะครับว่าเออการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะซึ่งจริงๆเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นครับตอนที่สุลต่านอาลีคนก่อนหน้านู้นนะครับเคยสวรรคตตอนนั้นสุลต่านคาลิดเนี่ยครับก็พยายามที่จะขึ้นมาอ้างสิทธิ์แล้วก็ยึดอำนาจเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นกงสุลของอังกฤษที่ชื่อว่าแรนัล รอสนะครับมีการโน้มน้าวให้พระองค์แบบคิดดีๆนะทำอย่างงู้นจะไม่ดีจะเป็นอันตรายต่อพระองค์เองซึ่งตอนนั้นโน้มน้าวได้ผลครับแต่ว่าครั้งนี้ครับสุลต่านคาลิดไม่ยอมครับก็นิ่งเฉยต่อคำเตือนของเซอร์เดฟนะครับซึ่งซึ่งเป็นคนแบบเออไปบอกว่าคิดดีๆนะคราวนี้สุลต่านคาลิดครับก็มีการระดมกองทัพของพระองค์ครับก็มีการรวมคนได้กว่า สามพัน คนเลยโดยทุกคนเนี่ยก็จะมีการติดอาวุธทั้งปืนเล็กปืนยาวนะครับแถมยังมีการเตรียมปืนใหญ่นะครับแล้วปืนกลไว้อีกด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีการเตรียมเรือรบนะครับซึ่งที่แสบมากก็คือเรือรบที่เตรียมไว้เนี่ยเป็นเรือรบพระราชทานจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียนะครับก็คือได้เรือจากอังกฤษนะครับแล้วก็เอาเรือเนี่ยจะมาสู้กับอังกฤษเองนะครับ ในฝ่ายอังกฤษเองก็ ไม่นิ่งนอนใจครับก็รู้สึกว่าเอาละเขาเริ่มมีการรวมกำลังพลแล้วก็จะอยู่เฉยก็ไม่ได้ซึ่งเดิมอังกฤษก็จะมีการจอดเรือรบไว้อยู่แล้วสองลำนะครับซึ่งเอาเตรียมไว้ละเผื่อการเฉพาะอย่างนี้แหละครับหลังจากที่พยายามเจรจาไม่สำเร็จนะครับเซอร์บาริสเคฟก็เลยประสานงานนะครับไปขอกำลังสนับสนุนโดยในเย็นวันเดียวกันนั้นเลยครับก็ได้เรือรบเพิ่มอีกหนึ่งลำเป็นสามลำนะครับคราวนี้เคฟนะครับก็มีการส่งสารอย่างโมฮัมหมัดแบบคุณคุณคาลิดเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับพยายามเกลี้ยกล่อมพยายามบอกให้พระองค์เนี่ยยุติปฏิบัติการของกองทหารซะแล้วก็เสด็จออกจากพระราชวังกลับบ้านไปนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ถูกเพิกเฉยครับแล้วก็คุณคาลิดเนี่ยก็ทรงตอบกลับว่าพระองค์เนี่ยจะประกาศสถาปนาตัวเองเป็นสุลต่านอย่างถูกต้องเนี่ยในตอนสามโมงเย็นนะครับหรือว่า สิบห้านาฬิกานั่นเอง เคฟก็บอกว่าการกระทำนั้นเป็นการกบฏนะถ้าทำอ่ะแล้วการที่จะเป็นสุลต่านได้เนี่ยคาลิดจะต้องได้รับการรับรองจากรัฐบาลอังกฤษนะครับแต่ว่าถ้าไปเหมือนไปโปรโมตตัวเองอย่างนั้นนะครับจะไม่ได้รับการรับรองนะนะครับแต่สุดท้ายครับคาลิดก็ไม่ยอมแล้วก็ทำมันจริงๆครับโดยตอน สองโมงครึ่งนะครับบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยก็มีการเผาศพของสุลต่านฮาเมดองค์เดิมนะครับและหลังจากนั้นสามสิบนาทีก็คือเวลาสามโมงตรงเนี่ยก็มีการยิงปืนสลุตนะครับขึ้นไปเพื่อประกาศว่าตอนนี้ คาลิดได้สืบต่อเหมือนราชวงศ์อะไรประมาณนี้ก็คือยึดอำนาจเรียบร้อยแล้วนะครับเซอร์บาริสเคฟครับก็พยายามอย่างที่สุดในการเจรจาต่างสันติต่อนะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็เหมือนจะไม่สู้ดีนะครับแล้วก็เหมือนจะต้องบีบบังคับให้ท่านต้องใช้กำลังแล้วแหละแต่ว่า ด้วยความที่เป็นกงสุลนะครับไม่มีอำนาจในการสั่งการทหารในการโจมตี ท่านก็เลยโทรเลขครับไปหารัฐบาลอังกฤษใจความประมาณว่า เราได้รับอนุญาตให้ยิงพระราชวังหรือไม่หากความพยายามทั้งหมดที่จะแก้ไขอย่างสันตินั้นพิสูจน์แล้วว่าไร้ประโยชน์นะครับขณะเดียวกันเคฟก็มีการแจ้งกงสุลต่างประเทศต่างๆนะครับบอกว่าธงในทุกๆรัฐนะครับจะมีการลดลงมาครึ่งเสาเพื่อถวายเกียรติแก่สุลต่านฮาเมดที่เพิ่งเผาพระศพไปนะครับแต่มีอยู่แค่เมืองเดียวครับที่ไม่ยอมลดธงนั่นก็คือเมืองที่สุลต่านคาลิดอยู่นั่นเอง <laughs> ก็คือพระราชวังที่ถูกยึดไปนะครับอันนั้นก็ธงยังแบบเรียกว่าไสวอยู่ <laughs> อยู่ยอดธงเลยทีเดียวนะครับเคฟนะครับก็จึงแจ้งกงสุลด้วยว่าอังกฤษจะไม่ได้มีการรับรองคาลิดเป็นสุลต่านโดยเด็ดขาดนะครับซึ่งกงสุลประเทศอื่นๆเขาก็เห็นด้วยนะครับต่อมาในวันที่ยี่สิบหกสิงหาครับเรือรบอีกสองลำก็มาสมทบเรือรบของอังกฤษที่เตรียมพร้อมรบอยู่ที่ท่าเรือและโดยมีพลตรีแฮร์รี่รอสันนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาและไม่นานครับก็มีโทรเลขตอบกลับมาจากรัฐบาลอังกฤษนะครับใจความว่า คุณได้รับอนุญาตให้ใช้มาตรการใดก็ตามที่พิจารณาแล้วมีความจำเป็นซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในสมเด็จพระราชินีแต่ห้ามกระทำการใดๆที่คุณไม่มั่นใจว่าจะกระทำสำเร็จอย่างสำลิดผลนะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลอังกฤษบอกว่าถ้าเห็นสมควรก็ยิงเลยนะครับ <laughs> อย่างนี้แปลง่ายๆนะครับเซอร์บาซิลเคฟนะครับก็ยื่นคำขาดถึงสุลต่านคาลิดอีกทีบอกว่าต้องลดธงพระองค์ลงแล้วออกจากพระราชวังในวันพรุ่งนี้ก่อน เก้าโมงเช้านะครับ ถ้าไม่ทำเขาจะเปิดฉากยิงแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ ระหว่างที่ยื่นพยายามยื่นคำขาดไปถึงสุลต่านคาลิดเนี่ยก็จะมีการส่งสัญญาณให้พลเรือนนะครับที่อยู่ในพระราชวังแล้วก็อยู่บริเวณท่าเรือเหล่านั้นนะครับทำการอพยพออกไปเพราะว่าบอกว่าถ้าสุลต่านคาลิดเนี่ยไม่ยอมหนีออกมาพรุ่งนี้จะเกิดสงครามแน่นอนนะครับ มีการบันทึกครับว่าคืนคืนนั้นนะครับเป็นคืนที่ค่อนข้างเงียบมากในแซนซิบาร์นะครับถือว่าเป็นคืนที่น่ากลัวเพราะว่าปกติแซนซิบาร์จะเป็นเมืองที่มีสีสันพอสมควรครับมีการร้องเพลงตีกลองมีปาร์ตี้มีเด็กร้องไห้แต่คืนนั้นคือเงียบสงบครับไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับและแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาเช้าวันถัดมาซึ่งเป็นวัน deadline นะครับก็มาถึง แปดโมงเช้าครับมีผู้ส่งสารจากสุลต่านคาลิดครับเข้ามาขอเจรจากับเคฟนะครับแต่ว่าเคฟบอกว่าไม่สนใจครับพระองค์มีวิธีการเดียวในการรอดได้ก็คือต้องลงจาก ราชบัลลังก์แล้วก็ออกจากพระราชวังซะนะครับตอน แปดโมงครึ่งครับผู้ส่งสารที่สุลต่านคาลิดส่งมาก็บอกว่าเราจะไม่ลดธงเราเราจะไม่ยอมจำนนเราจะไม่หนีไปไหนและเราไม่เชื่อว่าคุณจะยิงใส่เราด้วยโอ้โหอันนี้เหมือนท้าทายเนาะสุลต่านคาลิดไม่เชื่อว่าอังกฤษจะยิงพระราชวังนะครับต้องอย่างที่บอกเนาะว่าตอนต้นว่าพระราชวังเนี่ยสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากก็เลยไม่คิดว่าอังกฤษจะทำลายพระราชวังอันนี้ได้นะครับเคฟบอกว่า เคลฟที่เป็นกงสุลอังกฤษก็บอกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะเปิดฉากยิงแต่ถ้าท่านไม่ได้ปฏิบัติตามท่านก็จะได้รับการกระทำอย่างที่เราแจ้งไปแน่นอนนะครับอันนี้ดูแบบ ทำแน่ๆนะครับตอน แปดโมงห้าสิบห้า เอาเหลือห้านาทีแล้ว แปดโมงห้าสิบห้า ครับก็ยังไม่ได้รับข่าวสารจากพระราชวังเพิ่มเติมครับคราวนี้ธงเรือรบนะครับของอังกฤษก็เริ่มชักธงขึ้นเตรียมปฏิบัติการแล้วครับและ เก้าโมงตรงครับตามสัญญาณครับกงสุลคุณเคลฟครับก็สั่งให้เรือรบอังกฤษเริ่มปฏิบัติการระดมยิงครับและใช้เวลาในการเตรียมการไม่นานครับ เก้านาฬิกาสองนาทีครับสองนาทีหลังจากนั้นเรือรบของอังกฤษก็เปิดฉากระดมยิงใส่พระราชวังอย่างหนักหน่วงครับเรียกว่าปืนใหญ่ทุกลำเรือรบทุกลำระดมยิงนะครับและเขาบอกว่ามีบันทึกบอกว่าแค่เพียงนัดแรกครับก็ยิงไปโดนปืนใหญ่ของ ของซาซิบ้าเนี่ยครับพังไปเลยเรียกว่าปืนใหญ่ของสุลต่านคาลิดที่เตรียมไว้เนี่ยก็เละตั้งแต่นัดแรกนะครับทหารกว่า สามพัน คนนะครับที่ถูกรวบรวมไว้ในพระราชวังซึ่งต้องอย่างที่บอกว่าพระราชวังเนี่ยทำจากไม้แล้วก็ไม่มีสิ่งป้องกันไม่มีสิ่งกีดขวางเลยเลยมีบันทึกว่าสิ่งที่เอามาขวางมีเพียงกล่องลังครับแล้วก็หีบแบบพวกหีบแล้วก็ยางเลยเท่านั้นเองแน่นอนว่าเจอกระสุนปืนใหญ่เข้าไปเละครับเละมากนะครับมีกำลังพลสูญเสียจำนวนมากนะครับจากกระสุน จากปืนใหญ่เนี่ยครับก็เรียกว่าเป็นกระสุนที่มีแรงระเบิดค่อนข้างสูงนะครับในระหว่างที่มีการระดมยิงมีการต่อสู้ก็จริงๆมีการปะทะของเรือรบทั้งสองฝ่ายด้วยอย่างที่บอกว่าแซนซิบาร์เขาก็จะมีเรือรบลำหนึ่งเนาะก็แน่นอนครับสู้กันไม่ได้ครับก็นกกระจอกนกกระจิบยังไม่ทันกินน้ำนะครับเรือของแซนซิบาร์ก็ถูกยิงจมน้ำไปเรียบร้อยนะครับฝ่ายสุลต่านคาลิดเนี่ยก็แอบเสด็จหนีออกจากพระราชวังนะครับมีการบันทึกบอกว่าจริงๆแล้วสุลต่านเนี่ยหนีไปตั้งแต่ได้ยินเสียงกระสุนนัดแรกแล้วพอเฮ้ยเขายิงจริงว่ะก็หนีไปพร้อมกับพวกชาวอาหรับระดับผู้นำนะครับแล้วก็ทิ้งให้เหล่าทาสแล้วก็ผู้ติดตามระดับด้อยเนี่ยต่อสู้แล้วก็ล้มตายอยู่ในนั้นแต่บางข้อมูลก็บอกว่าพระองค์ก็อยู่นานกว่านั้นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือหนีแอบหนีไปก่อนนั่นเอง การระดมยิงครับสิ้นสุดไปณเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีครับซึ่งเวลานั้นพระราชวังแล้วก็ฮาเลมที่อยู่ติดกันเนี่ยเรียกว่าเกิดเพลิงไหม้นะครับแล้วก็ปืนใหญ่ของแซนซิบาเนี่ยก็เงียบสงบลงนะครับเพราะว่าพังหมดแล้วแล้วก็ธงของสุลต่านก็ถูกโค่นลง ถ้าเรามานับเวลาจริงๆครับจากตอนที่เริ่มยิงก็คือ เก้าโมงสองนาทีหยุดยิง เก้าโมงสี่สิบนาทีใช้เวลาการรบเพียงสามสิบแปดนาทีเท่านั้น เรียกว่าสั้นกว่าการที่ผมขับรถมาอัด podcast ที่ออฟฟิศของ Mission อีกนะครับก็เร็วมากครับสามสิบแปดนาทีนะครับจากเหตุการณ์นี้ครับฝ่ายซันซิบาร์เนี่ยก็เรียกว่าบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายไปกว่าห้าร้อยคนเลยส่วนอังกฤษนะครับที่มีทหารอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพียงหนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ภายหลังก็ได้รับการรักษาแล้วก็หายดีเป็นปกติมีบันทึกหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเชื่อถือได้หรือเปล่าเขาบอกว่าหนึ่งคนที่บาดเจ็บของอังกฤษเกิดจากการวิ่งหกล้มขณะลงจากเรือ โอ้สงสารเหมือนกันครับกลายเป็นหนึ่งคนที่ถูกบันทึกว่าบาดเจ็บนะครับจากการหกล้ม ท้ายที่สุดครับสุลต่านคาลิดและผู้ติดตามอีกประมาณสี่สิบคนครับก็ลี้ภัยไปที่สถานกงสุลเยอรมันนะครับหลังจากการหลบหนีพระราชวังนะครับก็แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีกะลาสีเรือแล้วก็มีนาวิกโยธินนะครับตามติดตามไปอีกเล็กน้อยนะครับแม้ว่า จะมีการขอผู้ร้ายข้ามแดนนะครับแต่ว่ากงสุลเยอรมันก็ปฏิเสธไม่ส่งสุลต่านคาลิดให้อังกฤษนะครับเพราะว่าตามสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างซันซิบาร์กับอังกฤษเนี่ยจะมีข้อยกเว้นเฉพาะนักโทษการเมืองซึ่งกรณีนี้ถือว่าเข้าข่ายนะครับกงสุลเยอรมันสัญญาว่าจะไม่ให้สุลต่านคาลิดเนี่ยไปยังแอฟริกาตะวันออกของเยอรมันนะครับแล้วก็จะไม่ให้มีการเหยียบแผ่นดินซันซิบาร์โดยเด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นคำมั่นสัญญาของทางเยอรมันที่บอกอังกฤษไว้นะครับไม่นานหลังจากนั้นครับสุลต่านคาลิดก็ถูกส่งไปที่แอฟริกาตะวันออกนะครับซึ่งเป็นดินแดนของเยอรมันก่อนที่จะถูกทหารอังกฤษจับตัวได้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็เนรเทศไปอยู่เกาะเซนต์เฮเรนานะครับไม่กี่ปีหลังจากนั้นนะครับท่านก็ได้รับอิสรภาพแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่แอฟริกาตะวันออกนะครับในปีคศหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะครับก็ถือว่าสิ้นสุดกันไปสำหรับ ฝั่งของ ท่านคาลิดนะครับคนที่สนับสนุนคุณคาลิดเนี่ยก็ถูกลงโทษตามสมควรครับก็ส่วนมากจะเป็นการจ่ายค่าปรับจากค่ากระสุนที่ยิงใส่นั่นแหละแล้วก็เป็นพวกค่าเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ กลับมาฝั่งผู้ชนะบ้างก็คือฝั่งอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่าได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูงเลยครับจากรัฐบาลกรุงลอนดอนนะครับซึ่งจากการกระทำนี้ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รับรางวัลแล้วก็มีการได้รับแต่งตั้งเกียรติยศกันอย่างมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นกงสุลอย่างเซอร์บาเซลเคลฟเนี่ยครับซึ่งเป็นคนคอยเจรจาเนี่ยครับก็ได้เครื่องอิสริยาภรณ์นะครับแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่เลยในเวลาต่อมานะครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าแสนยานุภาพของกองทัพอังกฤษเนี่ยครับที่ได้บุกถล่มซันซิบาร์อย่างเละเทะนะครับทำให้ไม่มีใครกล้าหือกับอังกฤษไปเลยยาวนานถึงหกสิบเจ็ดปีนะครับก็เรียกว่ารัฐในอารักขาเนี่ยก็เจียมเจียมนะครับอยู่ในอยู่ในความสงบกันทุกคน หลังจากสิ้นสุดสงครามครับอังกฤษก็ได้เชิญฮาเมดบินมูฮัมเหม็ดนะครับคนที่เขาเล็งไว้เนี่ยครับขึ้นมาครองราชย์ที่ซันซิบาร์แทนนะครับตามที่อังกฤษประสงค์แต่แรกนะครับสงครามครั้งนี้ก็เลยจบลงนะครับในเวลาสามสิบแปดนาทีเท่านั้นก็เรียกว่าเป็นสงครามที่สั้นที่สุดในโลกนะครับฝ่ายอังกฤษเองนะครับเขาก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทูตนะครับคือเขาพยายามจะแก้ปัญหาโดยสันติก่อนนะครับแต่ว่าเมื่อไม้อ่อนไม่ได้ก็ใช้ไม้แข็งโดยการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารนะครับซึ่งทำให้หลายๆประเทศหลายๆประเทศที่อยู่ในอารักขาก็ เรียกว่าหวั่นกลัวนะครับในอำนาจของอังกฤษกันเลยทีเดียวนะครับก็นี่เรียกว่าเป็นเรื่องราวนะครับของสงครามที่สั้นที่สุดในโลกที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับจริงๆแล้วถ้าถามว่าสงครามที่สั้นที่สุดหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วสงครามที่ยาวที่สุดคืออะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเอามาจากวิกิพีเดียเขาบอกว่าเป็นสงครามระหว่างประเทศเนเธอร์แลนด์กับหมู่เกาะซิลลี่นะครับซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยของการมีอยู่จริงของสงครามนี้จริงๆยังเป็นข้อถกเถียงอยู่ว่าสงครามนี้มีจริงหรือเปล่านะครับมีการกล่าวอ้างว่าสงครามนี้ไม่เคยถูกประกาศสงบศึกมาเลยนานถึงสามร้อยสามสิบห้าปีครับคือสงครามนี้ไม่เคยมีการบันทึกว่ามีการปะทะกันด้วยนะแต่สงครามนี้เป็นหนึ่งในสงครามที่ดำเนินการมาอย่างยาวนานที่สุดในโลกครั้งหนึ่งและไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อแต่อย่างใดนะครับ แม้จะไม่มีข้อยืนยันครับว่ามีสถานะของสงครามนี้ตั้งแต่แรกแต่ว่าในที่สุดครับ มีการลงนามสงบศึกนะครับในวันที่สิบเจ็ดเมษายนหนึ่งเก้าแปดหกซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดสมมุติฐานว่าสงครามนี้มีขึ้นจริงทางนิตินัยนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราจะลงนามสงบศึกทำไมถ้าเราไม่เคยมีสงครามถูกไหมครับดังนั้นก็เลยเป็นสงครามที่คนก็งงๆว่ามันมีจริงหรือเปล่า <laughs> มันนี่คือสงครามใช่ไหมนะครับซึ่งยาวนานมาถึงสามร้อยสามสิบห้าปีนะครับก็ช่างแตกต่างกับสงครามที่สั้นสามสิบแปดนาทีจริงๆนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับสงครามก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่สิ่งที่เราสนับสนุนให้เกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่าในโลกสมัยใหม่คงจะไม่มีใครออกมารบราฆ่าฟันกันแล้วแหละถ้าจะเป็นสงครามจริงๆก็น่าจะเป็นสงครามในรูปแบบของสงครามเศรษฐกิจสงครามของเทคโนโลยีนะครับมากกว่าก็คือเอาความรู้เอาความสามารถเอาเทคโนโลยีมาแข่งกันนะครับดังนั้นเราเองครับในฐานะนักรบนะครับของเมืองไทยก็พยายามพัฒนาตัวเองทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็เทคโนโลยีนะครับมันเติมใส่สมองบ่อยๆนะครับเรามี ช่อง Mission to the Moon นะครับอันนี้สำหรับเติมเต็มสมองให้เรานะครับส่วนใครอยากจะผ่อนคลายอยากจะรู้ความรู้แบบแปลกๆใหม่ๆรอบโลกก็มาที่ Mission to Pluto ได้นะครับเรามีรายการที่น่าสนใจมากมายเลยรวมถึง File Not Found ของเราด้วยนะครับซึ่งช่องทางของเราครับมีทั้ง YouTube Spotify SoundCloud Podbean แล้วก็ Apple Podcast นะครับใครชอบไม่ชอบอย่างไรหรือว่ามีเรื่องราวอะไรอยากจะแนะนำพวกเราทุกคนนะครับพร้อมที่จะเข้าไปอ่านแล้วก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะครับไปโพสต์ได้ในแฟนเพจเลยนะครับอันนี้ยินดีมากๆ File Not Found จะกลับมาพบกับทุกคนอีกทีในเย็นวันศุกร์นะครับถ้าเกิดชอบก็ Mark the date ไว้เลยนะครับทุกเย็นวันศุกร์ขับรถกลับจากทำงานเครียดๆมาทั้งสัปดาห์เย็นวันศุกร์ปุ๊บเปิดมาทางช่อง Mission to Pluto ก็จะเจอกับ File Not Found กับผมแฮมทัชพลแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast